ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ
ช่วงด้นสยามสี่ทิศ
ถ้าพูดถึงอาหารไทยอร่อยๆแล้วนะครับผมที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนนะครับผมก็จะไม่พ้นนะฮะอาหารชนิดหนึ่งแน่นอนนะครับที่เรียกได้ว่าข้าวคลุกกะปินั่นเองนะฮะรวมถึงนะฮะถ้าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะฮะที่มีรสชาติหวานนะฮะรสชาติกลมกล่อมเนี่ยก็คงจะไม่พ้นเมี่ยงคำใช่ไหมครับวันนี้นะฮะผมจะนำ ผลิตภัณฑ์ OTOP นะฮะซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยเรียกน้ำลายผมสอไปหมดแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์กะปิวันนะครับแต่ว่าจะเป็นเช่นไรนะฮะลักษณะเป็นยังไงที่มายังไงนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณแม่วันวิมลเฟื่องฟูสินนะครับผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์กะปิวันกันนะครับผมนะฮะสวัสดีครับผมคุณแม่
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณแม่ครับผม
ผมโอ้โ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่ผมยืนหอมกะปิอยู่ตั้งนานนะคุณก็พูดนานนานน้ำลายผมก็ไหลออกสองข้าง
ห ขออภัยครับ มันเป็นหน้าที่ครับพี่ที่ผมต้องรับผิดชอบครับผมนะฮะ
นะฮะ
อืม
นิดหนึ่งแล้วกันนะครับผมนะฮะโอ้โหตอนนี้กลิ่นแบบว่าฟุ้งเฟ้อมากเลยนะฮะ
ครับ
โอ้โหเต็มไปด้วย
วันนี้มีตั้งหลายอย่างนะมีทั้งแบบกระปุกแล้วก็แบบที่แบบสำเร็จรูปแล้ว
แหมยี่ห้อนี้
แล้วก็แบบน้ำ
ครับ อืม
ดูก่อนดูให้ทั่วก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเริ่มถามกัน
ใช่แล้ว ใช่ครับผมนะฮะ
คุณแม่พร้อมแล้วครับผม
ค่ะยินดีค่ะ
วันนี้หมดเปลือกเลยนะ
เอาเลยค่ะยินดีค่ะ
ใครอยากรู้อะไรนี่อย่าพลาดเลยนะครับผมวันนี้คือเขาเรียกว่าคือเคล็ดลับความอร่อยเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาจับตาดูพี่อู๊ดกันนะครับผมนะฮะว่าพี่อู๊ดกับพี่ใหญ่นะฮะใครจะมีความตะกะตะกามมากกว่ากันนะครับนะ
<laughs>
<laughs> เขาไม่ได้เรียกตะกระตะกรามครับผม
ฮะ เขาเรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าทานด้วยความรวดเร็ว
อ๋อโอเคนะฮะ
<laughs> ใครที่ชอบกะปิวันนี้อย่าพลาด
อืม
คุณแม่พร้อมแล้ว
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
ถามเลยนะ
อาค่ะอะไรค่ะ
ครับผม
คุณแม่เอาแนวคิดกะปิมาใส่กระปุกที่สำเร็จรูปแบบเนี้ยเอาแนวคิดมาจากไหนครับ
อืม ครับ
ก็ คิดถึงคนรุ่นใหม่เนาะเราไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าว
ครับ
เดี๋ยวนี้แม่บ้านสมัยใหม่ผู้หญิงเราเนาะต้องคิดถึงว่าเออทำยังไงกลับมาบ้านสามีมาทานข้าวที่บ้านเอ๊ะยังไงดี
อืม ครับ
ฮะ
ไม่มีเวลาทำ
ถูก
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตรงนี้
ต้องครับ
ถ้าเผื่อเราได้ของอร่อยๆเนี่ยอาจจะเรียกว่าไม่ลืมบ้าน
อือหือเขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวักอะไรอย่างงี้ใช่ไห
เขาเรียกว่า
<laughs>
มฮะ
เอาเป็นว่าถ้าเกิดเพื่อนชวนไปทานข้าวที่บ้านเนี่ย
ค่ะ
เออ
โอ้ยพอคิดถึงกะปิเมียแล้วก็อยากกลับบ้านแล้วเกินละ
<laughs> อาค่ะทำนองนั้น
<laughs> อย่างนั้นเลยใช่ไหมคุณแม่ครับ
ค่ะทำนองนั้นแหละค่ะ
ฮะ อ๋
อันนี้คือแนวคิด
แนวคิด
อ
อยากให้ไม่เหมือนใคร
แล้วก็ ไม่เหมือนใครและอีกอย่างหนึ่งคือเราถือว่า อนาคตเราเนี่ยก็คงจะต้องทำส่งออกทีนี้คนที่อยู่ไกลบ้านไปเมืองนอกบ้างอะไรบ้างพกพาสะดวกเราก็เลยตั้งสโลแกนไว้ในใจว่าต้องทำอย่างชนิดที่ว่าฉีกซองทานได้ทันที
ครับ อ
นะไม่ต้องเสียเวลาอะไรละ
ืม ครับ
คนรุ่นใหม่คือเอาใจคนรุ่นใหม่
เน้นความสะดวกสบาย
อืม
ค่ะ
ทานง่ายๆไม่ต้องจะต้องไปเอาเติมนู่นนี่นั่น
ค่ะ ไม่ ไม่ต้องค่ะ
ครับ
ฉีกปุ๊บทานได้เลย
อันนี้คือที่พูดถึงนี้อยู่นี่คือ
ใช่
ตัวนี้ใช่ไหมครับที่เป็นในซองใช่ไหมครับ
ก็ค่ะ ก็มีอย่างน้ำพริกกะปิสำเร็จรูปคือเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดอยู่ในตัว
ครับ
นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือกะปิในน้ำมันถั่วเหลือง
อ๋อ อ๋อครับ
ในน้ำมันถั่วเหลืองนี่จะไม่เผ็ดเด็กๆก็ทานได้แล้วคลุกข้าวให้เด็กทานได้เนื่องจากตัวนี้มี
ตัวนี้เหรอครับคุณแม่ครับ
โปรตีนใช่ค่ะ
ตัวนี้นะฮะ
มีโปรตีนไอโอดีนแคลเซียมสูง
อุ๊ยแร่ธาตุสูงมากเลยนะครับมีแร่ธาตุเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นอาหารไทยเรียกว่าครบสูตรทานแล้วสุขภาพเนี่ยค่ะจะดีเหมือนน้องเนี่ยค่ะ
ครับ โอ้โฮขอบคุณมากครับผม
โหนี่เบนทานกะปิก็ไม่บอกพี่
ครับ ทุกทุกเช้าครับ
<laughs>
เดี๋ยวพี่จะแอบทานกูจะทานทั้งกระปุกเลยเนี่ยฝาเฝอจะเอาไม่ให้เหลือเลยนะฮะ
ผม
อา
นะฮะโอ้โฮกลิ่นหอมขนาดนี้นะฮะต้องเป็นการขออนุญาตรบกวนถามบอกได้ไหมครับถ้าจะถามว่า
คุณแม่ครับ
อะไรค่ะ
มีสูตรลับอะไรไหมครับสูตรลับนี่เขาบอกกันได้ไหม ว่าทำไมกะปิถึงมีกลิ่นหอมแล้วก็ชวนน่ารับประทานอย่างงี้
โอ้เรียกว่าเป็นอัตลักษณ์หรือเป็นแบบ
ครับ
ฉบับเรียกคนรุ่นใหม่เรียกว่าอัตลักษณ์เนาะ
อืม ครับ
ครับเรียกอัตลักษณ์
แบบฉบับ
ครับ
ของบรรพบุรุษเราว่าทำมาดีมาก จนมีคำพูดอยู่คำว่ากะปิค้างปี ต้องอร่อย
อืม ครับ
ค้างปีนะถึงจะอร่อยเพราะเนื่องจากว่าการทำกะปิเนี่ยเราก็ในแง่ของอนามัย
ครับ
พันธุ์สายพันธุ์ของกุ้งเคยแล้วเราก็ไม่ปนอะไรมีกุ้งกับเกลือสองอย่างแค่นี้อร่อยได้แล้ว
กุ้งกับเกลือแค่นี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เคล็ดลับอยู่ตรงนี้เองเหรอฮะ
ค่ะกุ้งกับเกลือ
อันนี้คือหัวใจของกะปิวันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ
แล้วก้็ทำให้ถูกสุขลักษณะคือสะอาด
ครับ ครับ
นะคะ
สะอาดพวกแมลง
ค่ะ
อืม
วันอะไรอย่าไปใกล้ห้องที่เรา
อาค่ะใช่
อือฮึ
ทำที่เราปรุงเนี่ยจะต้องปราศจากแบบพวกสัตว์แมลงอะไรพวกนี้เลยใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราเก็บให้ถูกวิธีเพราะตัวกะปิเนี่ยจะหมักด้วยการไม่ใช้ออกซิเจนเพราะมันต้องมิดชิด
ครับ ครับ อ
อันนี้คือืสูตร
นะอาค่ะ
ม
คุณแม่ครับพูดถึงเรื่องเคล็ดลับการปรุงตัวนี้
ครับ
กะปิในเขาเรียกว่าน้ำมันถั่วเหลือง
น้ำมันถั่วเหลือง ค่ะ
ผมก็เพิ่งจะเคยได้ยินนี่นะฮะ
อืมใช่ๆๆ
อ๋อ
เจ้าเนี่ยมีวิธีกรรมวิธียังไงฮะ
ไม่ยากค่ะเราต้องหากะปิอร่อยๆมา
ครับ
ผ่านความร้อนผ่านกระบวนการผลิต
ครับ
อือฮึ
ที่ดีนะคะผ่านความร้อนแล้วเราก็ปิดให้มันมิดชิดอย่างเงี้ยเก็บได้สารกันบูดไม่ต้องใช้นะคะสีสันอะไรก็ไม่ใช้ธรรมชาติหมด อันนี้เราถือว่า เราเน้นว่าทานเนี่ยทานเพื่อสุขภาพละทุกอย่างนี่เพื่อสุขภาพแล้วก็ความรวดเร็ว
อือฮึ ครับ อือฮึ
นะคะ ค่ะ
อ๋ออันนี้คืออยู่ในน้ำมันถั่วเหลือง
กะปิ ใช่สุกแล้วพร้อมที่จะทานได้ทันที
อ๋อ
ก็คือหมายถึงว่าการเก็บรักษานั่นเอง
อือฮึ
ใช่ใช่ค่ะถนอมอาหารแล้วก็ทำให้มันสุกแล้วเนี่ยคือเรานึกอยากทานข้าวกะปิเราก็ง่ายนิดเดียวคลุกข้าวอาจจะง่ายๆก็คือบีบมะนาวพริกขี้หนู
ว้าย
เดี๋ยว
ซอย
เดี๋ยวๆๆคือตัวนี้ใช่ไหมครับแล้วคือ
นะคะ
นี่ตัวนี้ครับน้องเบน
นี่คือหน้าตา นะครับพอคลุกข้าวปุ๊บสีข้าวจะเป็น
อา
ก็คือ
อย่างงี้เลยถูกต้อง
ๆใช
ตัวเนี้ย
ใช่ไหมครั่บ
ใช่ค่ะ
คลุกกับข้าว
เออ
กลายเป็นข้าวคลุกกะปิเลยครับพี่น้องครับ
ใช่
โอ้โฮ
ง่ายจังเลยคุณแม่
สีสันดูน่ารับประทานมากๆเลยนะครับคืออย่างงี้ผมขอรบกวนถามนิดหนึ่งว่าคุณแม่ครับคุณแม่ได้สูตรมาจากไหนอะครับ
ง่าย อืม ได้สูตรมาไหนต้องบอกว่าขยันคิดขยันทำ
อ๋อคือเป็นคุณแม่ได้สูตรของตัวเองมาเลยใช่ไหม
ลองผิด ลองผิดลองถูกมานานหลาย
อ๋
คือไม่อยู่นิ่ง
ปี
อ
ใช่ค่ะ
ระหว่างที่เราทำไปทุกวันเนี่ยเราก็ชิมไปทุกวันมันควรจะ
อือฮึอือฮึ
จะทำอะไรดีอาใช่
รสชาติอย่างนี้ไหม มันควรจะเพิ่มนิดลดนี่หน่อยควรจะเติมนั่นลงไปบ้าง
ๆอะฮะ
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่จนกระทั่งถูกใจเราแล้วก็ถูกใจท่านอา
อ
ก็เลยทำให้เราได้ตังค์
ื ม
เมื่อกี้นี้พูดถึงเรื่องนี้แล้วต
ครับ
<chuckles> ค่ะ
อนนี้เคล็ดลับเจ้าตัวฝั่งนู้นบ้างครับคุณแม่ครับ
อันนี้คือ อันนี้ใช่ไหมฮะน้ำพริกกะปินะฮะ
น้ำพริกกะปิ ค่ะ
อืมน้ำพริกกะปิ
จะมีเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด
ตัวนี้
ทานแล้วก็รู้สึกมันง่ายมันสบาย
ครับ
นะคะทานเพื่อสุขภาพนี่ตัวเนี้ยคุณค่าอาหารนี่สบายเลย
ฮะไออย่างน้ำพริกตัวกะปิที่คลุกกับน้ำมัน
อะค่ะ
น้ำมันถั่วเหลือง
พืชใช่น้ำมันถั่วเหลืองใช่ไหมฮะ
อาค่ะ ค่ะ
อันนี้เอาไว้ทานกับข้าวใช่ไหมฮะ
อันนี้คลุกข้าวทานได้ทันทีหรือไปจิ้มกับยำมะม่วงผัดใช้แทนซอสแทนน้ำมันหอยได้
คลุกข้าว ทานได้ทันที อะฮะ ครับอ๋อ
นะคะคือสะดวกสบาย
มาถูกจังหวะซะด้วย
แล้วแล้วอย่างน้ำพริกกะปินี่สามารถทานได้เลยไหมฮะ
ทานได้เลยค่ะ
ครับ
อย่างตัวนี้คืออะไรครับคุณแม่ครับ
น้ำพริกกะปิสำเร็จรูป
ครับ
ก็คือเป็นน้ำพริกที่ตำเหมือนตำกะปิทั่วไป
นะคะ อาตำให้เสร็จแล้วค่ะ
อืม
ตำให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะเอาไปใส่แกงส้มก็ได้เนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้แม่บ้านไม่มีเวลาเอานี่แหละใส่แกงส้ม
ก็คือเอา
ใส่
ครับ
กะปิสำเร็จรูปเนี่ย
ผัก ใส่ไปในแกงส้ม
ใส่ไปในแกงส้มเลย
อร่อยค่ะ
อืม
ที่ปรุงรสแล้วด้วย
ใช่
เดี๋ยวๆผมเห็นแล้วนึกถึงอะไรปลาทูฮะ
อาใช่
กินกับผักต้มนะครับผมนะฮะโอ้ยซิซัดนะครับ
แล้ว
ตอนนี้
เมื่
<laughs>
อกี้ถามถึงการเก็บแล้วเมื่อกี้นะแม่ฮะ หลายคนก็ยังไม่รู้ว่าวิธีการทำกะปิทำยังไงนี่คุณแม่ทำเองใช่ไหมฮะ
เออ
ค่ะ
ทำยังไงครับทำกะปิเนี่ยฮะที่แม่บอกว่ามี
อ๋อ
เออ
กุ้งแล้วก็มี
กุ้งเคยมาเราถึง
อืมอืมอืม
เคย
เราก็มาแล้วใช่
ครับ
มีกุ้งแล้วก็เกลือ
กุ้งเคยเกลือเท่านั้นค่ะขั้นตอนคือเราได้เคยมาแล้วก็ทำความสะอาดล้างสักหน่อยหนึ่ง
ครับ
สดๆใช่ไหมฮะ
ล้างเคยใช่ไหมฮะอืม
อา แล้วเราก็ ล้างเสร็จแล้วก็มาเคล้าเกลือเขาเรียกว่าเกรอะน้ำให้มันออก
เกลือน้ำ
ค่ะน้ำในตัวกุ้งเคยเนี่ยออก
อืม
แล้วเราพอสักคืนหนึ่งพอรุ่งเช้าเราก็เอาไปตากแดด
อืม
ตากแดด
อืม
ลดความชื้นหน่อยหนึ่งตากแดดเสร็จปุ๊บเราก็เอาไป
ครับ
โม่
เอาไปโม่
ไปบด
โอ้โหนี่กว่าจะได้
ถ้า
อืม
กะปินี่มันไม่ใช่ง่ายๆนะครับคุณผู้ชมครับ
สมัยก่อน ดั้งเดิมเนี่ยเขาจะเอาไปตำเดี๋ยวนี้ไม่ตำแล้วเอาก็เข้าเครื่องบดโม่
โม่ อ๋อเขาเครื่องบดเลย
อืม
ใช่
ครับ
แล้วเสร็จแล้วเราก็ ถ้าเผื่อว่าต้องการให้แห้ง ไปตากแดดอีกทีหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็เก็บได้เลย
ก็จะเป็นชื้นๆอย่างนั้น
ใส่ภาชนะ
อ๋อมีหน้าละครับ
อืม
ความชื้น กะปิจะอร่อยเนี่ยความชื้นพอดีวัตถุดิบก็ดี
อ
นะคะความชื้นนิดๆนะตากแดดตากให้พอดีแล้วความเค็มก็พอดีเพราะฉะนั้นออกมาก็จะลงตัวหอมอร่อย
ื ม ครับ
ก็คือนี่คือวิธีการดูกะปิที่ตลาดด้วยนะคุณแม่กำลังพูดถึงนะครับคุณเบน
อือฮึ อือฮึ
ก็คือบางเจ้าที่เราไปซื้อก็จะแห้งๆ
ครับ
เวลาเขาตักให้มันก็จะขูดมันพรุบมันจะร่วนซุยลงมาเลย
อืม
ครับ
บางเจ้าก็จะมีชื้นๆหน่อยปั๊บแล้วก็ใส่ตรงนี้ปุ๊บใส่
อือฮึ
อืม
ถุง
ผมเดี๋ยวผมยังข้องใจนิดหนึ่งพูดถึงเคยผมยังไม่เกิดมาเนี่ยยังไม่เคยเห็นตัวเคยเลย
อืม
คล้ายๆกุ้ง
อืม
คล้ายๆกุ้งแห้งอย่างนี้ป่ะฮะใช่ไหมฮะคล้ายๆกุ้งแห้งป่ะครับตัวเคย
มันเคยนี่คือเป็นสายพันธุ์หนึ่งของกุ้งอย่างกุ้งแชบ๊วยกุ้งกุลาอันนี้คือกุ้งเคย
ครับ กุ้งเคย
กุ้งเคยพวกนี้จะเป็นตัวเล็กๆเล็กๆแล้วก็จะมีสายพันธุ์กุ้งเคยตาดำเคยฝูงเคยสำลีอีกแยกไปอีกเยอะ
อ๋อแล้วครับแล้วที่มาใช้ทำกะปิเนี่ยเป็นเคยสายพันธุ์ไหนครับ
พวกนี้ ค่ะ ของที่นี่ใช้เคย เคยสำลีกับ
เคยสำลี
เคยฝูงธรรมดา
อ๋อแล้วมันแตกต่างกับสายพันธุ์อื่นยังไงอะครับ
สายพันธุ์อื่นนี่บางทีก็จะมีสายพันธุ์อีกหนึ่งตาดำนี่จะตัวเล็กกว่านี้สีก็จะม่วงเข้มกว่านี้
อ๋อ
แล้วเวลามันก็จะเล็กกระนิดนึง
คืออย่างนี้คือสีกะปิที่เราเห็นที่มันแตกต่างกันเพราะว่าเขาเลือกใช้สายพันธุ์ที่แตกต่างด้วยใช่ไหมฮะ
สายพันธุ์ที่ต่างกันใช่
บางเจ้าก็จะแดงใจวายกะปิบางเจ้านะจะแดงๆเลย
อ๋อ ฮะ อื
แล้วมีบางเจ้าก็จะคล้ำๆหน่อย
มอันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย ครับ
ออกสีม่วงๆบางเจ้าก็จะสีเทาเลย
อ๋อเพราะเป็นสายพันธุ์ ใช่ไหมฮะ อืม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 
<laughs> อันนี้มันหนึ่งสีกะปินี่ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์
ครับ
ขึ้นอยู่กับการปรุงแต่ง
อืม
มีใส่สีด้วยครับ
ค่ะอย่างสมัยก่อนเมื่อ30ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
เขาก็จะใส่สีกันเยอะสีย้อมผ้าด้วย
ฮะใส่สีย้อมผ้าในกะปิเนี่ยเหรอครับ
ใช่เขาบอก
ไม่ทานได้ครับ
ทานแล้วมันจะเป็นมะเร็ง
โอ้โห
โอ้
เออ
มันเป็นแนวความคิดที่ทำให้มีความรู้สึกว่า แหมเราอยากทำบุญเนาะ
เออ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 ฮะ
เออ ทำของดีๆมาให้ทานนี่เราถือว่าเราได้ทำบุญ
อ๋อ ใช่ใช่
ครับ
ทุกคนสุขภาพดีเพราะอาหารนี่แทบจะเรียกว่าเป็นอาหารหลักของบ้านเราเลยเนาะกะปิเนี่ย
ใช่ ครับ ใช่ใช่
ทุกครัวเรือน
ทุกคนทุกภาคนะฮะไม่ว่าจังหวัดไหนก็ชอบทานหมดแหละนะฮะ
อืม ใช่แล้วก็ทานแล้วก็สุขภาพดี
อืม ครับ
ทุกคนก็อยู่อย่างมีความสุข
อืม
ไม่เบียดเบียนกัน
อืม
โอ้คุณแม่นี่ดีเดียยึดหลักธรรมะด้วย
อืมฮึอืมฮึอืมฮึ สุดยอดเลย
<laughs>
อุ๊ย
อ่ะนะฮะ
นิดหน่อยนิดหน่อย
นอกจาก ทำอาหารปุ๊บ
อ่าทำมา
มีใบรับรองด้วยเป็นสินค้า OTOP ด้วย
ใช่ไหมฮะนี่คือเป็นสินค้า
แรกทีเดียวค่ะ
OTOP 5ดาวนะฮะอันนี้มี2ใบเลยนะฮะเป็นปีไหนกับปีไหนเอ่ย
ใช่ค่ะ อ่ะ ก็เป็นสองรุ่นล่าสุดคือน้ำพริกกะปิรุ่นก่อนอีกรุ่นก็คือกะปิในน้ำมันถั่วเหลือง
ครับ อ๋อ
แต่ที่เป็นแรงจูงใจให้เราได้รางวัลตรงนี้เราเริ่มต้นจากได้รับรางวัลเมื่อ30ปีที่แล้วนะแล้วก็ได้มาหลายรุ่น
ครับ
คุณแม่พูดเหมือนคุณแทบพูดเหมือนผ่านวัยเนาะ
เดี๋ยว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  30 ปี
ผ่านไปไวเมื่อ30
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
ปีเอง
30 ปีแสดงว่ากะปิวันนี่อยู่คู่กับคนไทยมา
30ปี
30ปีพอดีเป๊ะเลยเหรอครับ
เกิดก่อนเวนปะ
ค่ะ
ตาย
อ่า
<laughs> ผมยังไม่เกิดเลย
ต้องเรียกกะปิ
ความลับ ความลับเปิดหมดแล้ว
ยังไม่เกิดนะฮะ
เออ กะปิกะปิอะไรดีอ่ะคุณอา
คุณอา
คุณอา
ถ้าเรียกอานี่ยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลยนะ
<laughs>
เออ
พอมีเนี่ยมาตรฐานและเป็นสินค้า
ครับ อืม
OTOP 5 ดาว
ฮะ
คือ เริ่มทีเดียวเนี่ยเราได้มาจากรางวัลงานวันเกษตรแห่งชาติ
โอ้ครับ
แล้วเราก็มาต่อยอดขึ้นมาทำให้เรามีกำลังใจ
อ๋อ
ทำให้เรา
ครับ
แล้วว่า
ใจพัฒนาสินค้ามากขึ้น
มันทำดีแล้วได้ดีว่างั้นเถอะ
อือฮึอือฮึ ฮะ
ก็เลยพัฒนามาตลอดแล้วก็เป็นอาหารอะไรหลายๆอย่างที่ใช้กะปิเนี่ยคือ
โอ้โห
ครับ
รู้สึกว่า เอออร่อยหมดต้องยอมรับนะว่ารู้สึกว่าเออเราทำแล้วอร่อยหมดนะคะแล้วก็แต่หลายๆท่านได้ชิมแล้วก็ถูกใจอะนะคะค่ะ
อืม
อืม
แหม
ในเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วแน่นอนมันต้องมีลูกค้าเยอะ
ครับ
กลุ่มลูกค้าเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบกลุ่มแบบไหนครับคุณแม่ครับ
อืม
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นกลุ่มวัยอายุเรื่อง20อัปแต่
20ขึ้น
ใช่แต่ตอนนี้เราจะให้เป็นเด็กสักอายุ10ขวบ
เด็กวัยรุ่นเด็ก
มาคลุกข้าว
ก็
เด็ก
ทาน
คือก็จะให้
ใหม่ๆ
ก็เริ่ม
แบบว่า
อืม
ปลูกฝังให้เด็ก
เด็กๆได้รู้จักนี่คือรสชาติของอาหารไทยนะ
เป็นเพราะ ว่า
ใช่ค่ะ
ผมนอกจากรสชาติที่อร่อยเนี่ยผมยังเห็นถึงเรื่องแร่ธาตุที่สำคัญต่างๆใช่ไหมครับผมที่อยู่ในตัวกะปินี้มีแร่ธาตุเยอะมาก
ใช่ค่ะ โปรตีนไอโอดีนแคลเซียมวิตามิน
ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้มันเป็นผลงานวิจัยของกรมประมงแล้วก็ของที่อีกหลายที่อะนะคะ
ครับ ผมครับคือผมชอบตรงที่ว่ามีบอกในเรื่องสารอาหารกำกับอยู่บนฉลากนะครับในผลิตภัณฑ์หมดเลย
มีโภชนาการอาหารค่ะ
นะครับว่ามี
อย่างเนี้ยอย่างน้องเวนเมื่อกี้มีอะไรบ้างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ
นี่ตรงนี้นะฮะก็จะมีบอกหมดเลยนะฮะว่า total fat นี่ไขมันเท่าไหร่โปรตีนเท่าไหร่คอเลสเตอรอลเท่าไหร่นะฮะ
บอกแคลอรี่ปริมาณแคลอรี่ด้วย
ถูกต้องปริมาณแคลอรี่ด้วยนะฮะก็บอกรายละเอียดขนาดนี้ก็สามารถกะค่าในว่าปริมาณที่เหมาะสมต่อของเหมาะสมต่อเราเนี่ย ต่อวันเนี่ยเท่าไหร่
อืม
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับดีต่อสุขภาพมากๆนะใส่ใจในเรื่องสุขภาพจริงๆนะครับ
โอ้โห พอรู้อย่างนี้แล้วว่ามีโปรตีนมีคุณค่าทางอาหารสำหรับกะปิไทย
อืม ครับ
อยากรู้แล้วสิราคาเท่าไหร่ครับแม่ครับ
อันไหนดีอันไหนไม่แพงค่ะ
แพงไหมฮะเอาเจ้านี่ก่อนแล้วกันนี่ใหญ่ๆหน่อย
เอาเริ่มที่ซองแล้วกันเอา 20 บาท
เริ่มที่
อืม
ฮะ
ฮะ
ทานได้ซองนี้20บาท
หนึ่งมื้อเนี่ย อันนี้คือใส่ข้าวได้เลยใช่
ใช
ซองนี้ 20
ไหมครับ
่
บาท
20 บาท
แล้วคลุกข้าวที่ว่านี่เป็นข้าวคลุกกะปิเลย
โอ้โฮ
ใช่ได้ประมาณชายหนุ่มอย่างเงี้ยนะคะ3ถ้าเป็นสาวๆก็4เหอะ
โอ้โห
เดี๋ยวสี่นี่คือสี่จาน
4 จาน
ฮะซองนี้ใส่ได้สี่จานเหรอครับผู้หญิงเนี่ยนะ
สาวๆ ค่ะ ใช่
โหแม่ครับแม่เอามาเยอะไหมฮะวันนี้
จริงนะครับ
เอามีค่ะ
ผมว่าผมจะต้อง
โอ้โฮ
เราช่วยกันชิมนะคะ
ซื้อคุณแม่แล้วครับ
ช่วยกันชิมช่วยกัน
ได้ฮะ
สุดยอด
ชิม
เดี๋ยวผมชิมแน่ครับ
เลย นะครับ
แล้วเจ้านี่แหละฮะแม่ฮะ
อันนี้120
120 บาท
ค่ะอันนี้เป็นกะปิ
อืม
เขาเรียกว่า
ดั้งเดิมดั้งเดิมคือยังไม่ได้อยู่ในน้ำมัน
อ๋อ
นะ
นี่ตัว
อัน
คะกะปิสด
นี้นะแม่
นี้ใช่ไหมครับที่ผมจะถามตั้งนานแล้วว่ากะปิสูตรหนึ่งใช่ไหมอันนี้คืออันเดียวกันใช่ไหมครับ
นี่เป็นกะปิสด เป็นกะปิสด กะปิสดที่เราทำตั้งแต่แรกเลย
กะปิสด อืม
นะคะจากตัวนี้ที่ว่าได้รางวัลงานวันเกษตรแห่งชาติในกะปิวันตัวนี้
อ๋อ
แล้วเราก็มา
รุ่นคลาสสิกรุ่นคลาสสิก
เพิ่มมูลค่าเพิ่มมูลค่า ปรับปรุงให้ทานง่ายเข้าก็คือเป็นน้ำพริก
ครับ
เป็นเมี่ยงคำเป็นอะไรหลายๆอย่าง
อันนี้แหละครับคุณแม่ครับ
อืม
อันนี้คือเมี่ยงคำ
เอาละตอนนี้มีกะปิแบบสำเร็จรูปที่ตำมีกะปิสด
อือฮึ ครับ
แล้วก็มีกะปิในน้ำมันถั่วเหลือง
ครับ
ค่ะ
ผมจะมาชิมให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า
โอ้โฮ
อ้าว
รสชาติเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไงคุณแม่ให้ผมชิมเลยดีฮะ
ครับ
เอาข้าวคลุกกะปิก่อนไหม
อาทานข้าวก่อน
ทานข้าวก่อน
อืม
ลองดูนะผมขออนุญาตจับจานเลยนะ
ครับผม
ปึ๊บนี่นะฮะ
เก็บอาการด้วยนะครับผม
เป็น
อ
นะฮะ
พี่ใหญ่ถ้าดู
า
เออ
อยู่ผมคงมารยาทดีกว่าเขาเยอะ
โอ้โห
ผมจะลองทานแล้วนะฮะผมจะ
<laughs>
ดีดีดีนี่ดีแล้วนะฮะวัน
แบ่งเป็นคำๆไปนะ
อันนี้
นั้นพี่ใหญ่เขาใช้มือนะฮะ
เป็นข้าวคลุกกะปิแบบโบราณเนาะ
เป็นข้าวคลุกกะปิโบราณ
ฮะ คือ อย่างนี้อย่างที่คุณแม่บอกคือสามารถนำกะปิในน้ำมันคลุกข้าวได้เลยใช่ไหมหรือว่าแกะจากซองคลุกอันนี้ได้เลยใช่ไหมฮะแล้วก็มีเครื่อง
อา อาง่ายๆอา อาแล้วเรา คลุกเลยได้เลยค่ะค่ะ
เอางี้ผมจะลองทานกับข้าวเปล่าๆก่อนนะ
ใช่ไหมฮะ อืมครับ
อา
เป็นไงครับ
น้ำลายก็ไหลจังเลยดูนะ
อืม <chuckles>
เป็นไงฮะ
มันหอมมันนุ่ม
อืม
มันไม่ใช่แบบมีรสชาติแบบกะปิทั่วไปที่เราซื้อจากตลาด
ครับ
คือผมเองผมชอบทานกะปิอยู่แล้ว
อือฮึ
อืม
คือผมชอบทานกะปิแบบกะปิกับมะม่วง
อาค่ะ
อ่าฮะ
กะปิกับมะขามกะปิเปล่าๆนี่ผมก็ชอบทานผมชอบทานน้ำกะปิด้วย
ครับ อือหือ
อืม
คุณแม่ผมจะชอบทำให้กิน
โอ้โ
อือหือ
แล้ว
ฮ
งั้น
ผมก็จะชิมแบบหมูเหมือเลยนะ
ขออนุญาตแทนพี่อู๊ดนะครับคุณแม่ให้พี่อู๊ดเขาถือจานอย่างนี้ตลอดทั้งรายการนะครับผมนะฮะแล้วอาจจะติดใจและเพลินนะฮะเออเอางี้แล้วกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ดีไหมฮะเพราะว่าเห็นจากคุณลุงแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวจะไม่สามารถทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับผมเดี๋ยวไปพักฟังเพลงเพราะๆก่อนละกันนะฮะช่วงหน้ากลับมาติดตามต่อเพราะตอนนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งอย่างนั่นคือเมี่ยงคำนั่นเองนะฮะเดี๋ยวมาติดตามเรื่องราวของเมี่ยงคำกันต่อนะครับ
<laughs>
น้ำเป็นน้ำ
ด้นสยาม ทุกทิศทั่วไทย ทุกเพลงคือคุณ